เรื่องต่อไปท่านบอกท่านจะกลับมาเป็นนายกนะปรากฏเมื่อวันสองวันผมติดตามข่าวจริงหรือเท็จไม่ยืนยันผู้สื่อข่าวถามท่านว่าคดีตู้ห่าว คดีทุนจีนสีเทาเป็นคดีสำคัญกระทบกระเทือน ต่อระบบราชการโดยเฉพาะตำรวจ ถูกตั้งคำถามว่าเก็บสวยกินเงินเรียกรับสินบนจากตู้ห่าวหรือไม่อย่างไรถูกตั้งคำถามถูกตั้งข้อสังเกต ความไม่โปร่งใสในการดำเนินคดีของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลประชาชน วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นเวลานับเดือนต่อมา ท่านนายกไม่ได้แสดง ไม่ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจน อะไรเลยไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าต้องปราบปรามอย่างถึงที่สุดเอาคนผิดมาลงโทษท่านกลับไม่พูดเลยทั้งๆที่เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเพราะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยท่านไม่ได้แสดง ว่า ท่านต้องการให้ปราบปรามอย่างจริงจังถามก็ไม่ตอบเดินหนี แล้วยังมีการพูดย้อนกลับมายังผู้สื่อข่าวทำนองว่าผมไม่ได้เป็นศัตรูกับพวกคุณไม่ได้เป็นศัตรูกับสื่อมวลชนทำไมคุณไม่ตอบ เพราะล่าสุด ประชาชนคนหนึ่งที่ชื่อนายชูวิทย์ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ นะหรือป๋าชูได้ออกมาเรียกร้องถึงท่านนายกรัฐมนตรีพี่น้องครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้ถึงหูท่านนายกรัฐมนตรีป๋าชูได้ออกมาเรียกร้องให้ท่านนายกลงมากำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาดูแลผบ.ตร.มาดูแลอัยการ ป๋าชูบอกไม่มั่นใจตำรวจไม่มั่นใจอัยการในการทำคดี โดยป๋าชูพูดทำนองว่าตำรวจก็ทำงานละหลวมบางคนไม่เคยไปดูที่เกิดเหตุบางคนนั่งเทียนอันนี้เป็นคำพูดป๋าชูอัยการก็ตามน้ำ นะอัยการก็มาอวยตำรวจตำรวจก็มาอวยอัยการผัดกันอวยไปอวยมา ดูแล้วทำท่าทำทางว่าน่าจะ หลักฐานอ่อนหรืออะไรทำนองนั้นอันนี้คือคำวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์ประชาชนที่เสียภาษีให้กับท่านนายกกินอยู่ทุกวันนี้ ปรากฏว่านักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องคุณชูวิทย์ถามไปถามมาชูวิทย์แฉไปเรื่อยๆบอกว่าไอ้รถ บัสนำเที่ยวมันมีชื่อบริษัทซึ่งมีหลานของท่าน เป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็เอารถนี้ไปให้พวกจีนเทาเช่าในการทำทัวร์หรือไม่มีชื่อของหลานชายท่านลูกชายของน้องชายท่านหรืออะไรทำนองนั้น เขาตั้งคำถามแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ท่านต้องตอบเพราะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดหลานชายท่านมีส่วนกับไปเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทา ท่านยังสมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ท่านต้องส่งสัญญาณว่าถึงแม้หลานผมจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทุนจีนสีเทาก็ให้ดำเนินคดีแบบเด็ดขาดแต่ท่านได้หาได้ทำให้ ไม่ตอบคำถามแล้วยัง นะ ตะคอกกับนักข่าวกลับมาว่า ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่า ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับพวกคุณอะไรทำนองนั้น นะ ทำไมท่านไม่ตอบล่ะครับ ไหนท่านบอกว่ารัฐบาลของท่านเนี่ยท่านเป็นทหารท่านไปยึดอำนาจมาท่านบอกว่ารัฐบาลเดิมเนี่ย มันคดโกงนะประเทศจะเหลือแต่กระดูกแล้วนะเนี่ยพวกนี้ทุจริตนักการเมืองพวกนี้ขี้โกง ท่านก็ยึดอำนาจมานะใช้อะไรครับใช้ปืนใหญ่ใช้ปืนใช้ทหาร ใช้ทรัพยากรของรัฐที่มาจากเงินภาษีเอามายึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และทุกวันนี้ท่านก็ ทำรัฐธรรมนูญก็ยังไม่คืนอำนาจให้กับประชาชนตอนเข้ามาก็บอกอีกไม่นานจะคืนความสุขผ่านมา8 ปีท่านก็ไม่คืน จนศาลต้องตีความเสร็จท่านก็ยังไม่คืนอีกพี่น้องครับ นะพี่น้องต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์กันมาตีความเสร็จท่านอยู่ต่ออีก อยู่ต่อท่านบอกท่านพอแล้วท่านไม่ได้แสวงหาอำนาจทางการเมือง สุดท้ายท่านไปไงย้ายพรรคไปอยู่รวมไทยสร้างชาติเปิดตัวเมื่อวานวันสองวัน เป็นนักการเมืองเต็มตัว ย้ายจากพลังประชารัฐเพราะดูแลกระแสไม่ดี กระแสพลังประชารัฐไม่ดีท่านก็ย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแค่นั้นเนี่ยแล้วก็มีความเห็นไม่ตรงกับพี่ชายของท่านก็คือ ลุงป้อมแค่นั้นเองที่ออกไป ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรที่มันเด็ดเดี่ยวโดดเด่นอะไรต่างๆนโยบายเบอร์ท่านไม่เห็นพูดเลย นะครับ ท่านก็ไปลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีหรือจังหวัดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นักข่าวถามท่านก็ไม่ตอบเป็นเรื่องหลานชายของท่าน โดยชูวิทย์กล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาท่านก็ไม่ตอบท่านต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ไหนท่านบอกว่าท่าน มาจากประชาชนเนี่ยท่านมาจากการเลือกตั้งท่านไม่ได้มาจากการยึดอำนาจและประชาชน นักข่าวที่เขายื่นไมค์ไปให้ท่านนั้นนะเป็นตัวแทนของประชาชนสื่อมวลชนคือปากคือเสียง ของประชาชนทำไมท่านไม่ตอบนะครับ ทำไมมันจุกหรือไงครับ นะมันจุกหรือไงครับท่านถึงตอบไม่ได้ นะมันจุกหรือไงครับ นะ นะ ตอบไม่ได้เนี่ยเป็นไงมันจุกหรือมันไงนั่นเลยไงโดนชูวิทย์เล่นเข้าไปดอกนี้ แล้วชูวิทย์เขามีหลักฐานนะเขามีรถมี ชื่อบริษัท มีหนังสือรับรองบัญชีรายชื่อมาถือหุ้นมันชัดมันเจนน่ะ รายละเอียด สำนักข่าวที่มันดีๆเนี่ยเขาก็เอามารายละเอียดเลยว่าหลานชายของท่านมีถือหุ้นหรือไม่อย่างไร มันชัดเจนแล้วท่านจะไม่ชี้แจงอะไรเลยแล้วตำรวจก็ไม่เห็นไม่ดำเนินคดีอะไรเลยแสดงให้เห็นว่าตำรวจไทยไม่กล้าดำเนินคดี กับหลานชาย หลานชายนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์หรือไม่ นะครับระวังนะครับสววันชัย สอนสิริ ทนายความรุ่นพี่ผม ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยผมดูในโซเชียลเนี่ยท่านบอกว่าระวังนะหลังมีนาเมษาเนี่ย การเมืองเปลี่ยนขั้ว ท่านพลเอกประยุทธ์อาจจะโดนเช็คบิลหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่ท่านไม่ดำเนินการใน8 ปีนี่มันเยอะนะ ที่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าท่านไม่ได้ดำเนินการนะสววันชัยเนี่ยทนายความรุ่นพี่ผม นะหรือที่เรียกว่าพี่วันชัยนะ ไม่อยากจะไปเรียกว่าพี่เดี๋ยวก็จะหาว่าไปสนิทสนมกันเกินไป นะเอาเป็นว่าท่านทนายความรุ่นพี่ผมเนี่ยท่านสววันชัย สมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่ทำ นโยบาย อะไรเนี่ยซื้อเหล้าพ่วงเบียร์ให้กับท่านน่ะ ติดติ่งไว้ให้ถามประชาชนด้วยนะอะไรเรื่องนายกเนี่ยผลงานเขาเนี่ยเขาออกมาบอกว่าระวังนะครับ หลังมีนาเมษาจะมีการเปลี่ยนแปลงขั้วการเมืองจะเปลี่ยน อำนาจเก่าจะโดนเช็คบิน สมัยหน้าโอกาสในการที่จะกลับมาเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์นั้น น้อยมากเอางี้แล้วกัน นะเหตุผลที่น้อยมากเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยพรรคอะไรต่างๆพวกนี้กระแสดีนะ หมายความว่าพวกเดียวกับท่านก็ยังไม่เอาท่านเหมือนกันเท่าที่ผมทราบมา พวกเดียวกับท่านไอ้พวกที่ร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็เริ่มทะเลาะแล้ว นะเริ่ม เจาะยางมั่งหักหลังอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่ว่าท่านจะแพ้การเลือกตั้งนั้นมันไม่ใช่ว่าเพื่อไทยเขาแรง ไม่เกี่ยวนะเพื่อไทยแรงแค่ไหนก็โอกาสได้เป็นนายกเนี่ยน้อยมาก หรือจะใช้คำว่าเป็นศูนย์นะสำหรับพรรคเพื่อไทยนะที่พูดนะ ไอแลนด์สไลด์เนี่ยหยุดพูดเลยพรรคเพื่อไทยไม่ต้องพูดเรื่องอื่นดีกว่ามีผลงานนโยบายยังไง ดีกว่าว่า สมัยหน้าจะทำอะไรให้กับประชาชนเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยโดนสกัดอยู่แล้ว นะฝ่ายขั้วอำนาจเก่าเนี่ยเขาแบบสกัดเต็มที่เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยในการที่จะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้แต่เรื่องยากเท่าที่ผมทราบมา เพราะฉะนั้นก็ การที่ เขาจะเล่นงานพลเอกประยุทธ์สมัยหน้าเปลี่ยนขั้วเนี่ยเพราะอะไรเพราะพวกเดียวกับท่านเนี่ยไม่เอาท่าน พรรคที่ร่วมรัฐบาลใครดูสิใครดูนะเพราะอะไรเพราะท่านเองก็ไปลงเลือกตั้ง นะไปดูดสสอดีตสสของเขามาอยู่พรรคท่าน โดยเฉพาะทางใต้ มันก็ต้องไปทะเลาะไป ขัดแย้งกับประชาธิปัตย์ นะไปแย่งฐานเสียงเดียวกับประชาธิปัตย์เพราะคนที่มาจากประชาธิปัตย์มาอยู่กับท่านเยอะประชาธิปัตย์เขาก็ต้องไม่ค่อยจะ happy อยู่แล้ว ต่อหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ลับหลังเนี่ยผมเชื่อว่า ลองไปดูในมือเขาที่อาจจะซุกมีดอยู่หรือเปล่า นะครับนะนายชวนหลีกภัย นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ใช้ใบมีดโกนกรีดน้ำผึ้งพูดจาแซะ ไปถึงชัชชาติไปถึงคนนั้นรัฐบาลเก่าๆว่าไม่ทุกนายกรัฐมนตรีไม่มีใครดูแลภาคใต้เต็มที่ แซะไปถึงชัชชาติชัชชาติก็เลยสวนไปกลับไปว่า เขาจำไม่ได้ว่าเคยคุยอะไรกับนายชวนหลีกภัยไว้บ้างนายชวนหลีกภัยนี่อายุ80กว่าในความจำดีแซะไปถึงชัชชาติชัชชาติก็เลยแซะกลับ นะไอ้ที่ไม่สามารถพัฒนาภาคใต้ถนนทางเพราะว่ามันไม่มีงบประมาณ นะคือตอนนี้ก็เริ่มแล้วคำพูดคำจาก็แซะกันเองแล้ว เพราะฉะนั้นสมัยหน้าเนี่ยผมว่านะโอกาสในการที่พลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกนี่น้อยมาก มันจะเปลี่ยนขั้วแล้วก็จะโดนเช็คบิล นะครับเนี่ยข้าราชการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนหมดนะเพราะว่าการเมืองมันเปลี่ยน นะคนที่ดูแลกระทรวงผู้ว่าต่างๆก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนผู้ว่าต้องโยกย้าย ปลัดกระทรวงอธิบดีก็ต้องเปลี่ยนหมดนะไปดูดิสมัยหน้าเปลี่ยน นะขั้วเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลได้ก็ต้องไปจับมือกับไอ้คนที่ร่วมรัฐบาลอยู่ในปัจจุบันมันไม่มีทางเลือกเพื่อไทยพรรคเดียวจะมาเป็นรัฐบาลนี่ยาก นะมันยากเพราะยังมีสวอีก250ไปยกมือให้ใครถ้าเขาไปยกมือให้เพื่อไทยเพื่อไทยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้อง อาจจะต้องร่วมกับ พลังประชารัฐหรืออะไรต่างๆต้องเป็นในแนวนั้น ถึงจะมีโอกาสได้เป็นรัฐบาล